อ่าทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์สุผู้สุคนพอกันนี้พี่น้องเอ้ย เสียงเสียงน้องเมฆ <laughs> น้องเมฆมา ขัดแต่เสาคน มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิ เฮ็ด พาพี่น้องเข้าครัวเฮ็ดไอ้ไส้อั่วอีสานพี่น้องเอ้ย ไส้อั่วอีสานให้ลูกสาวกิน เนาะทดลองเบิ่ง เพราะว่าก็ซื้อไส้มาเรียบร้อยแล้ว เนาะ สิลองเบิ่งว่ามันสิ
สวัสดีจ้า
มันสิ แซ่บบ่เนาะแน่นอนแซ่บอยู่แล้วเนาะ โอเคไป เตรียมใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยใส่มันบ่มีใส่ มันบ่มีใส่ไอ้ ใส่ไอ้ เทียมเนาะมีแต่ใส่สดเอาใส่สดแล้วเอาใส่สดมาก็สิล้างใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะใส่หมูเอาซื้อใส่หมูมาใส่หมูแก่เนี่ย เนาะ ต้องล้างคักๆเด้อพี่น้องเอ้ย อืมต้องเอาน้ำส้มสายชูไว้ก่อนเนี่ยต้องใส่ บ่ต้อง
ใช่ชื่อ
เพื่อนบ่เออประมาณนี้ไป ไปล้างใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่หมูเฮาก็ นี่ซื้อมาบ่หลายพี่น้องเอ้ย คือสิพอดอกซ้ำนี่ สิทำความสะอาดก่อนเฮาจะเอาแต่ ใส่มันพี่น้องเอ้ย เนาะสิเอาตัวนี้ออกเนาะ ซ่อมเอานี้ออก เอาน้ำมันมันออก ค่อยๆดึงได้พี่น้องเอ้ยขาดไหม เดี๋ยวจังดื่มเอาตัวนี้ออก เนาะมาล้างก่อนมันพี่น้อง ล้างก็ต้องสะอาดได้พี่น้องเอ้ยถ้าซั่นเหม็นไม่ใช่เลยเหม็นไม่กิน เนาะ ล้างหลายๆน้ำหาหกน้ำหมดแหละ อืม เกลือ รับกินพี่น้องเอ้ย มาปีนใส่พี่น้องเอ้ยวิธีปีนใส่ อืม ที่ปีนใส่บ่ยากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ วิธีปีนใส่พี่น้องเนี่ย เนี่ย อืม อืม วิธีปิ้งไส้หมูพี่น้อง เด้ใส่เฮาปิ้นเรียบร้อยแล้วมาล้างอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยล้างเกลืออีกรอบนึง คันล้างบ่สะอาดมันสิเฮ็ดให้ ไส้อั่วเฮาคิวเห็นบ่น้ำขาวๆเห็นบ่พี่น้อง มันบ่มีไส้เทียมนะไส้เทียมต้องสั่งออนไลน์พี่น้องเอ้ยเซโนมันหาซื้อยากต้องสั่งออนไลน์เขา จนเศร้าเมือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ล้างจนเศร้าเมือกเลย โอ้เอาแป้งมันลงใส่พี่น้องเอ้ย แป้งมันลงใส่ซ่าๆๆ นะล้างอีกรอบนึง นะแล้วก็ อืมอืม ล้างจนน้ำใสได้พี่น้องเอ้ย นี่ จนน้ำมันใสแล้วจังค่อย กลับขึ้น ข้างนอกพี่น้องเอ้ยข้างนอกว่าสิมีอีกสันหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ เขาสิลอกออกไง ลอกเอาน้ำมันออก อืม เห็นบ่มีสันหนึ่ง อย่าใส่เวลากับใส่นี่ก็บ่แห้งได้ย่านมันคิ้วมันมีกลิ่นนั่นเห็นบ่ล่ะ มีอีกสันหนึ่งเขาลอกสันนี่ออกนี่ สันน้ำมันนี่ออก เอาออกแนวบ่ออกแนวก็ยาวเนาะเฮ็ดกินบ่เฮ็ดขาย ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่บ่ให้ว่าแต่บ่ให้มันคิ้วก็พอเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ อ่า รอเป็นสันออกนะ <coughs> สันน้ำมัน ข้างนอกอีกรอบนึงใส่แป้ง นี่รับกินเด้อใส่แป้งพี่น้องเอ้ย แป้งใส่มันรับกิน ล้างจนบ่มีกินหมดเลยพี่น้องเอ้ย ล้างเรียบร้อยแล้ว จนบ่มีเมือกพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีเบิดเมือกแล้ว รอบหน้าสิเอา ใส่ไอ้ ใส่เทียม เนาะ อืมล้างข้างในอีกรอบนึง อืม อืมอืม เอาล่ะ นี่บ่ใส่ละ นะเรียบร้อยแล้วใส่เฮา เตรียมเครื่องหวานนี่ เนาะ บ่ลอยปานใด ยาละพอดีแล้วส่ำนี้ใส่เวลาหลายเติบแล้ว โอเค เตรียมเครื่องเฮายัดใส่อัวบัดนี้นะหมูบด ที่เราเตรียมไว้มาหนึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย เนาะลองๆมันก่อนหนึ่งกิโลเอา นี่ เครื่องที่ขาดบ่ได้พี่น้องสามเกลอนี่มีกระเทียมรากผักชี พริกไทยเนาะอันนี้เฮาสิตำตำก็ได้บดก็ได้เนาะ โอเคบาดเนี่ย เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องนะ สามเกลอที่เฮาบดแล้ว มีพริกไทยรากผักชีกระเทียมเอาลงเลย ขาดบ่ได้เลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะปรุงเครื่องด้วยเครื่องปรุงรสพี่น้องเอ้ย รสดีแหละ น้ำตาลพี่น้อง ผงนัวพี่น้องใส่ตาม ตามใจมัก ซอสปรุงรส นี่ น้ำมันหอย ลงไปเลย ไปบัดนี้คลุกให้เข้ากันบัดนี้พี่น้อง นวดบาดนี้ นวดประมาณ สี่ห้านาทีพี่น้องให้เครื่องมันเข้ากัน บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง นวดจนเป็นอันพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย หมูโลนึงหลายๆเติบเลยพี่น้องเอ้ย จนเหนียวติดมือพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย คันบ่นวดบ่ได้มันสิเวลาเฮาย่างเฮ็ดใส่กรอกย่างมันสิแตกมันบ่จับตัวกัน นะได้แล้วบัดนี้ เหนียวแล้ว นะบัดนี้เฮามาตำด้วยหวานใส่ข้าวสวยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวสวย กับวุ้นเส้นวุ้นเส้นเฮาตัดเรียบร้อยแล้วนี่ ไปเอาลงเลยบัดนี้ เอา ข้าวสวยลงก่อน ตามใจเด้อพี่น้องเด้อใจข้าวสวยนี่ใส่น้อยใส่หลาย แล้วแต่ เอาวุ้นเส้นลง ปลาเต็มชามเลย เอานวดบาดนี่ ใส่กรอกใส่กรอกใส่กรอก <laughs> นี่พี่น้อง นวดไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันพุ่นพี่น้องเอ้ย อืม เออตะกี้ลืมใส่เกลือได้พี่น้องเนาะอ่ะเอาเกลือป่นลงหน่อยนึง อืม ลืมเกลือพี่น้องเลย เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ ไปบาดนี้ยัดบาดนี้ ยัดใส่บาดนี้ นะเครื่องมือเฮาพี่น้องเครื่องยัดมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเพราะว่าที่ใส่เบอร์สามเพราะว่ามันใส่ใหญ่เนาะ <coughs> เบอร์สามมันใส่ใหญ่ ใส่ก็บ่บ่ลอยแล้วพี่น้องเอ้ยใส่บ่ลอยปานใด เนี่ย ขั้นตอนแรกเฮาก็กระฉีด มัดมัดปลายนี่ก่อนพี่น้อง มัดปลายไอ้ใส่เนี่ย ลายมันน้อยโพดบ่นี่พี่น้องเอ้ย อืม มัดปลายก่อน นะ ได้แล้วบัดนี้ แต่ปลาย เดี๋ยวเอาส่วน ส่วนนี้พี่น้องเนี่ย ส่วนนี้ยัดใส่ เบอร์สามพี่น้องเลย เนี่ย ใส่ อ่ะเอาอะไรว่าเบอร์สามนี่ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเลยนี่พี่น้อง เอามาใส่นี่ ใส่นี่ว่าโอ้ยากโพดเลยพี่น้อง ยากโพดยากโพดยากโพด ต้องได้ตัดเดี๋ยวพี่น้องมันยากโพดต้องได้ตัดออก เนาะ เอากาพอดีอยู่ ได้แล้วบานนี้ เอาใส่เครื่องอัดบานนี้ ไป ยัดเขาเลยบานนี้พี่น้องใส่เครื่องอัด มีเครื่องอัดง่ายๆพี่น้องเลย ใส่เต็มๆไปเลยพี่น้อง นะเต็มละ อ่า มือใหม่มือใหม่พี่น้องเอ้ย ใส่ละ โอ้ มันจากมีลมแล้วก็เฮาก็ไล่ลมออกเลยพี่น้องเด้อเอาเอาเอาเข็มจิ้มจิ้มออก เออลมลมออกเลย เออมันอยากมีลมว่ะ อัดเลยบัดนี้ โอ้มีลมเลยพี่น้องเอาออกมาออกมานะอัดบาดเนี่ย ก็อัดก็คอได้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ปล่อยอัดแห้งใส่สิแตก โอ้พี่น้องเอ้ย ง่ายๆพี่น้องเอ้ย อืม ได้คอใหญ่จัง <laughs> เออ อ่ะพอก่อน ปึ๊บบาดเนี่ย นี่ นี่พี่น้อง ใส่กอกใส่กอกนี่เป็นรูปเป็นร่างเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วมัดสนก่อน ยังว่าท่านมัดพี่น้องต้องมัดเป็นขอเป็นขอเป็นขอแล้วจังปาเนาะ อ่ะเริ่มต้นไม้บัดนี้ นี่อัดไปเลยพี่น้องเอ้ย เอาพอบาด เรียบร้อยเลยพี่น้องเนี่ยนี่ มาแล้วจังมัดเป็น เป็นใน อันนี้เป็นขอเป็นขอเนาะ บัดพอดีพี่น้องเอ้ยใส่เรือเอาก็ไว้มือหน้า นี่แหละหมูโลนึงแหละซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิลองกาเบิ่ง มาแล้วเฮาก็สิมัดมัดแบ่งเป็นขอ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 เอาสิได้จักขอ เนาะนี่ คันตัวใดมีลมเฮาก็เอาไม้จิ้มเอาไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มออกนะ เป็นรูปเป็นร่างเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเฮาสิมาแบ่งมัดเลย ซ้ำนี่ เฮ็ดขอซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งก่อนจับผิดจับถูกกันพี่น้องเอ้ย อืม นี่ก็พอขาดโอ้ยพอ พอคั่วก็บ่เคยมัดจักเทื่ออืม ลองจับผิดจับถูก ผ่าฝ่ายเด้อเนี่ยเชือกฝ่ายพี่น้องเอ้ยเชือกเฉพาะ
ต้น
ใส่กรอก
อัน ไปเป็นมันน่ะมันมีอันเงินมันนำเด้อนมมันน่ะแห้งแซ่บน่ะเมื่อนั่นเด้อ
นี่ นี่
คนข้าวเดียว
ขอซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอดีงามพอดีกิน เนาะ
มันก็ต้นใหญ่กว่าหมู่ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่เราบอกวัน
ยังยังยัง แป๊บนึง เรียบร้อยพี่น้องเนี่ย <laughs> ไล่เศร้าเจ็ดขอ เนาะ อ่ะไปตากแดดบัดนี้ เอาไปตากแดดพี่น้องเอ้ยเนี่ย เอาไปหน่อยเอ้า คืออยู่บ่คืออยู่บ่
อืม
คือบ่
ใส่กรอกพอวันพี่น้องเห็ดขายบ่นี่
เฮ็ด เฮ็ดลองซิมมังกรให้ลูกสาวกินนี่น้องนัด ครับบอก
เลยจ้า
นี่นี่นี่ใส่กรอกอีสานนี่ นี่ลองเฮ็ดเบิ่ง
เจ้าเห็ดของใหญ่ลองเบิ่งเนาะ
ลองลองเบิ่ง
อยู่เฮือนอยู่นางอยู่อยู่เห็ดของขายอยู่น้ำเนี่ย
ตากแดดก่อนพี่น้องเอ้ยนะ ป้ากินยังลูก
เออ
กินไหมกินไม่เกินบ่บ่บ่
เออให้พออันนึง
เราจะกินหมากนี่ หวานบ่นี่
หวานนะ
อืม อืม บัดนี้ให้มันตากแดด
เออเออ
ลองเบิ่ง
โทรศัพท์พอใครแน่
มื้ออื่น
โทรศัพท์ข่อยหน้าน้องนัดเขาบอกบอกอยู่
ลองเบิ่งมื้ออื่น
ผมผลยาวยาวพี่น้อง
มื้ออื่นจังสิจังสิย่างกินน่ะมันสิเปรี้ยวส่ำใดเนาะ คันว่ามันเปรี้ยวสูตรนี้มันเปรี้ยวไว้เปรี้ยวโพดเท่ากับ
ยาวเลย สวยไม่เปลี่ยนสวยทำไมก็เจอขึ้นโต
กาเวลาเอาเฮ็ดเอาเนาะ
นั่นเลย
มาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ผมว่าก็สิลาไปก่อนเนาะ ขอบใจทุกไลค์ทุกเมนขอบใจทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดีบ๊ายบาย